สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับ ชวนชมรถทรงหรูๆสวยๆหนึ่งคันนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าใครหาอยู่ห้ามพลาดนะครับ Toyota Camry นะครับ ตัวนี้ สองจุดสี่ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ปี สองพันแปด นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้สวยมากๆนะครับ มากับชุดแต่งอย่างแจ๊บเลยครับผมท่านผู้ชม ลองชมดูนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยงามเลยครับ เนียนๆเดิมๆครับ ไม่มีโดนหนักมาแต่อย่างใดนะครับเข้ามือที่สามนะครับ ใครซื้อจะเป็นมือที่สาม เปิดมาที่ สามแสนห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจไปทดลองขับเจรจาต่อรอง รถอยู่ที่โชคชัยนะครับ โชคชัยสี่ครับผม ลาดพร้าว นี่ครับสภาพแบบนี้นะครับ พวงมาลัย multi function เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า มีจอ มีปุ่ม Push start นะครับ แล้วก็มีม่านข้าง มีแอร์หลัง มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ ต้องบอกว่าครบ และก็สมบูรณ์สวยงามหรูหราอลังการงามตาครับสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ใครพร้อมรีบจับรีบจองนะครับ ขายสดครับ ตอนนี้ขายสดครับ ลองชมดูก่อน สวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ใครหาเอาไว้ใช้งาน รีบจับรีบจองนะครับ สภาพแบบนี้ภายในสวยงามมากนะครับ จะมีม่านข้างนะครับ ดึงได้สองฝั่งเลยนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ สวยถูกใจหรือเปล่า หาไว้ใช้งานใช่หรือไม่ สภาพงามๆแบบนี้ สีสวยภายในสง่างามมากๆ ต้องบอกว่าสวยถูกตาแน่นอนนะครับ สภาพนี้ทรงนี้ปกติตัวนี้จะขึ้นไปถึง สามแสนสาม มีครับ สามแสนสี่ มีครับ ตอนนี้เปิดมาที่ สามแสนห้าพัน บาทนะครับ ใครพร้อมจบรีบเจรจาต่อรองเลยนะครับ สภาพสวยครับ ต้องบอกว่าหาชมยากครับ ราคาปล่อยมาก็น่าสนใจมากๆ ลองชมดูนะครับ สภาพแบบนี้สนใจหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ถ้าชอบสนใจรีบโทรเจรจานะครับ ไปดูรถได้เลยนะครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยเอกสารและสภาพรถนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ คันนี้ต้องบอกว่างามและสวยมากๆ อย่างไรนี้ให้พี่น้องไปทดลองขับด้วยนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบครับ แต่เบื้องต้นผมเช็คแล้ว งามทุกจุดครับ ลองชมดูได้ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักแน่นอนครับ แบบนี้หาไว้ใช้งานสุดจะคุ้มครับ ราคาแบบนี้ไปซื้อรถใหม่ๆ ยังไม่ได้ออปชั่นขนาดนี้เลยนะครับ นี่ครับ สภาพแบบนี้งามๆ ลายไม้ตกแต่งมาอย่างสวย พวงมาลัย multi function ระบบการลื่นไถล Center Lock Airbag เอ บี เอส แอร์หลังม่านหลังไฟฟ้า ครบแล้วครับท่านผู้ชม หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน Camry ขับในในแฟนเพจ Facebook ก็มีครับ มีคนรีวิว แบบนี้เลยนะครับ งามๆ สนใจไปทดลองขับครับ จะตรวจสอบ ก็พาเพื่อนพาช่างไปช่วยกันเช็คได้เลย มีแอร์หลังแบบนี้ครับ เย็นทั่วถึงระบบแบบนี้นะครับ เซตไฟฟ้าได้หมดนะครับ แบบนี้ใช้งานได้ยาวๆ เอาไปใช้งานกันคุ้มแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวนี้จะทำให้พี่น้องสวยถูกใจถูกตานะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ดูแลมาอย่างดี เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับ นี่ครับ สภาพแบบนี้ มี Push start นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ครบแน่นหนึบทุกจุดครับ เนียนๆตาเลยครับแบบนี้ ถ้าชอบหาอยู่โทรเจรจานะครับ ยางปี สองพันยี่สิบ ครับผม ห้องเครื่องเนียนๆ